สวัสดีค่ะ Naiiinfinity ค่ะ การดูคลิปของตัวเองเนี่ยผิดกฎของ เฟสบุ๊ค หรือเปล่า วันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันนะครับ ไนท์ก็ได้ไปดูไนท์ก็ได้ไปดูไปฟังจากช่องใหญ่ๆนะที่เขาก็ออกมาอธิบายนะในเรื่องของการที่เราไปดูคลิปของตัวเองเนี่ย มันไม่ผิดกฎใดๆนะครับมันไม่มีมันไม่ผิดกฎใดๆมันไม่มีกฎใดที่เขียนไว้ว่าเราไปดูคลิปของตัวเองแล้วจะผิดกฎนะครับมันไม่มี พูดง่ายๆคือเราดูเราสามารถดูคลิปของตัวเองได้นั่นเองครับ แต่เพื่อนๆค่ะ แต่เพื่อนๆค่ะมันการที่เราไปดูคลิปของตัวเองเนี่ยมันต้องเป็นไปตามธรรมชาติด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเขาบอกว่าดูคลิปของตัวเองแล้วมันไม่ผิดกฎแล้วเพื่อนๆก็ไปดูคลิปของตัวเองทั้งวันทั้งคืนเนี่ยดูอยู่นั่นแหละดูอยู่นั่นแหละดูวนไปอยู่นั่นแหละถ้าถ้าเป็นแบบนี้มันไม่เป็นไปตามธรรมชาติครับเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆอาจจะโดนติดเหลืองติดแดงหรือว่าโดน อ่าเขาเรียกแจ้งเตือนโดนเขาเรียกอะไร อ่า โดนอะไรสักอย่างนี่แหละโดนอะไรสักอย่างเพราะว่าเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆค่ะอย่าลืมนะคะเพื่อนๆค่ะ เอ ไอ มันเป็นระบบอัจฉริยะนะครับเพื่อนๆค่ะถ้าเพื่อนๆทำสิ่งไหนที่มันผิดปกติไม่เป็นไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยมันสามารถตรวจจับได้เลยครับเพื่อนๆค่ะตรวจจับได้เลยค่ะมันอัจฉริยะสมชื่อนะครับเพื่อนๆค่ะแต่เราสามารถไปดูคลิปของตัวเองได้แต่เพื่อนๆค่ะอย่าลืมนะคะเราต้องดูเป็นไปตามธรรมชาตินะครับเพราะปกติแล้วเนี่ย คือตอนที่เราไปคอมเมนต์ไปตอบคอมเมนต์ของตอบตอบกลับคอมเมนต์เนี่ยคือเราจะต้องเข้าไปในคลิปอยู่แล้วเพื่อนๆครับถ้าเป็นคลิป reels เนี่ยมันก็จะขึ้นแบบว่าเล่นอัตโนมัติเล่นไปแบบนั้นอะเล่นไปแบบนั้นอยู่แล้วนะก็คือมันก็คือเป็นเรื่องของปกตินะถ้าเป็นคลิปยาวเนี่ยคือนายก็ไม่แน่ใจว่ามันเล่นอัตโนมัติหรือเปล่านะแต่ตอนที่เราไปคอมเมนต์เนี่ยคือมันก็ขึ้นโชว์แบบนั้นแหละ เพื่อนๆค่ะ อันนั้นมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่นายก็ไม่เข้าใจว่าทำไมอ่ะเราจะต้องดูคลิปของตัวเองหลายๆรอบแต่ส่วนตัวของนายนะคือ หลังจากคลิปยาวนะคลิปยาวหลังจากที่นายอ่ะลงโพสต์เสร็จเนี่ยคือส่วนมากแล้วนายก็จะดูแค่รอบเดียวคือดูเพื่อเช็คความเรียบร้อยของคลิปนะว่าเราพูดเป็นยังไงนู่นนี่นั่นนะก็หลังจากนั้นก็คือส่วนมากแล้วก็จะไม่ค่อยได้ดูนะส่วนมากจะค่อยไม่ได้ดูนอกจากจะเข้าไปตอบคอมเมนต์แล้วถึงจะเข้าไปในคลิปนั้นนะถ้าเป็นในคลิป reels ของไนท์ก็เหมือนกันเหมือนกันพอหลังจากลงเสร็จไนท์ก็เข้าไปดูไปกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์ของตัวเองแชร์ story นู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะเป็นเรื่องปกตินะเป็นเรื่องปกติคืออันนั้นคือมันเป็นปกติอยู่แล้วคือเราสามารถดูคลิปของตัวเองได้อยู่แล้วค่ะและที่สำคัญคือเราดูคลิปของตัวเองแต่เราก็ไม่เห็นโฆษณาอยู่แล้วคือไม่รู้จะดูไปทำไมหลายๆรอบดูเพื่อปั่นยอดวิวหรือครับอันนี้นายก็ไม่แน่ใจว่า ทุกการรับชมเนี่ยมันจะเป็นยอดวิวเขาจะนับยอดวิวด้วยหรือเปล่าสำหรับคนอของตัวเองแล้วไปดูของตัวเองเนี่ยมันเขานับยอดวิวด้วยหรือเปล่านายก็ไม่แน่ใจนะ แต่สำหรับความคิดเห็นของนายคือ ไม่รู้จะดูไปทำไมหลายๆรอบนะ ไม่รู้จะดูไปทำไมหลายๆรอบ เพราะว่าอะไรดูแค่เช็คความเรียบร้อยของคลิปเราแค่นั้นก็พอเพื่อนๆขาเนาะเนาะเพราะว่าอะไรเพราะเราไม่เห็นโฆษณาของตัวเองอยู่แล้วเนาะอันนี้เพื่อนๆขาก็ไปลองดูแล้วกันลองดูแล้วกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ